ปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนนะคะเป็นปัญหาที่ฉุดรั้งเศรษฐกิจไทยในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นต่อเนื่องไปในอนาคตค่ะถ้าไม่ได้รับการแก้ไขและหนึ่งในหนี้สำคัญนั้นก็คือหนี้ของบุคลากรทางการศึกษาวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคและก็ความท้าทายว่าทำไมหนี้ครูถึงแก้ไม่ได้ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะต้องถามว่าอาจารย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับหนี้ครูตั้งแต่เมื่อไหร่และทำไมจนถึงเวลานี้ยังแก้ไม่ได้
ก็จริงๆได้เริ่มมาเกี่ยวข้องตั้งแต่ปี 62 นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมดูเรื่องศูนย์ผู้ใช้บริการทางการเงินนะครับเราก็พบว่าครูส่วนหนึ่งก็มาร้องเรียนที่เรานะครับ ก็พบว่ามีบางรายหนึ่งเนี่ยเงินเดือนอยู่หลายหมื่นแต่เขาเหลือดำรงชีพแค่ไม่ถึง500 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เราสนใจว่าทำไมมันแล้วต้องอยู่ยังไงนะครับ เราพบนะครับว่าอันที่หนึ่งก็คือว่าวันนี้เนี่ยข้าราชการของกระทรวงศึกษาที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องตัดเงินเดือนของครูนะครับ คือสำนักงานเขตพื้นที่เนี่ย ในบางจังหวัดผอ.เขตก็ไปนั่งเป็นประธานของสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ
อันนี้บทบาทขัดแย้งกันละ
ก็จริงๆมันตรงข้ามกันเลยแหละครับเพราะว่านายจ้างเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ของการทำงานอย่างหนึ่งเราอยากจะเห็นลูกจ้างเนี่ยอยู่ได้มีเงินเหลือ
ค่ะ
นะครับมีการก่อหนี้ที่เหมาะสม แต่เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาอยากได้กำไรเป็นเรื่องปกติครับแต่วันนี้เนี่ยพอมันมีบทบาทที่มันทับซ้อน เราจะเลือกบทบาทไหนแล้วก็นะครับวิสัยทัศน์ต่างๆมันจะผสมปนเปและพร่ามัวนะครับคือปัญหาใหญ่เรื่องหนึ่งเลยนะครับของการกู้ยืมของครูและข้าราชการก็คือว่า
ค่ะคือประมาณ
payroll credit เนี่ยความเสี่ยงต่ำนะครับแต่อัตราดอกเบี้ยที่เขาได้กันเนี่ยมันไม่สะท้อนนะครับมันแพงกว่าความเสี่ยงเยอะผมก็คิดว่าอันนี้เป็นอันสำคัญที่เราต้องคุยกันว่าทำยังไงอัตราดอกเบี้ยที่เขาได้รับเนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมแล้วก็สอดคล้องกับความเสี่ยงนะครับซึ่งกระทรวงศึกษาธิการในฐานะนายจ้างเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับถามว่าวันนี้ถ้ามีเจ้าหนี้รายหนึ่งคิดดอกเบี้ยแบบแพงเนี่ยกระทรวงจำเป็นต้องตัดหนี้ให้เขาไหมเราต้องตั้งคำถามอย่างนี้ครับว่าทำไมการที่กระทรวงศึกษาเข้ามาทำวันนี้นะครับเพราะว่าต้องการเห็นครูได้ดอกเบี้ยเงินกู้ที่เหมาะสมต่ำนะครับแต่วันนี้ไม่มีการตรวจเช็คครับเราต้องกลับมาว่ากระทรวงศึกษาอาจจะต้องเซตเป็นอัตราที่ตัวเองเห็นว่าเหมาะสมแต่ว่าถ้าเจ้าหนี้รายไหนคิดแพงเขาก็อาจจะต้องไปเก็บเงินกันเองนะครับอันนี้เป็นสำคัญว่าผมว่าหัวใจของแก้หนี้ครูเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
นายจ้างนะครับต้องเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับมีความจริงใจในการแก้ปัญหามากขึ้นเข้ามาช่วยครูโดยใช้ศักยภาพของตัวเองที่กระทรวงศึกษาเป็นนายจ้างรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับไม่มีอะไรที่กระทรวงศึกษาต้องการแล้วถ้ามันอยู่ในเหตุผลแล้วเจ้าหนี้เขายังไม่ทำให้หรอกครูเป็นหนี้ทั้งหมดรวมประมาณ 1.4 ล้านล้านนะครับถ้าเทียบกับหนี้ของทั้งระบบเนี่ยประมาณ 14-15 ล้านมันก็เกือบ 10% นะครับคือถือว่าเป็นหนี้ก้อนใหญ่ของสังคมเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่เราเข้ามายุ่งก็เพราะว่าปัญหาหนี้ครูถ้าครูมีหนี้สินภาวะพะวนไม่สามารถโฟกัสเรื่องการสอนได้มันก็กระทบหมดนะครับจะมีเจ้าหนี้อยู่2ส่วนเจ้าหนี้ส่วนแรกคือสหกรณ์ออมทรัพย์ประมาณ108แห่งนะครับรวมประมาณ 8-9 แสนล้านบาท เป็นหนี้ของข้าราชการกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งสถาบันการเงินที่ทำสวัสดิการกับหน่วยงาน แล้วก็มีข้อตกลงก็มีสถาบันออมสินนะครับกรุงไทยแล้วก็ธอส.รวมกันประมาณ4แสนกว่าเกือบ4แสนสหกรณ์ออมทรัพย์ผมคิดว่าก็พัฒนาขึ้นไปเยอะนะครับ แต่ว่าก็มีหลายจุดที่ผมคิดว่าเราต้องสร้างความเข้าใจในสังคมด้วยครับ เช่นบอกว่าวันนี้ วัตถุประสงค์ของการมีขึ้นของสหกรณ์เนี่ย ไม่ได้เพื่อได้กำไรเยอะๆหรือว่าได้ปันผลเยอะๆนะครับ แต่ว่าเพื่อว่าสมาชิกเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือให้ได้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันหายไปจากปัจจุบันนะครับมันทวิสกลับมาบอกว่ากลายเป็นว่าอุปสรรควันนี้กลายเป็นเรื่องเงินปันผลนะครับที่ผมคิดว่าทำให้ ระบบสหกรณ์เนี่ยสามารถให้กู้ถูกยังไม่ได้ เพราะว่าเงินที่เขาเอามาปล่อยกู้ครับมันเป็นเงินจากทุนเรือนหุ้นเป็นหลักมากกว่า 50% นะครับวันนี้ถ้าเรายังปันผลกันเยอะเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่ดอกเบี้ยเงินกู้จะถูก
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าบริษัทจะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยปันผลเฉลี่ยนะครับ 2.13% ในบางสหกรณ์ทำไมปันผล 8 หรือ 10 ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราก็ต้อง เพียงแต่ว่าวันนี้คน
เราควรจะตั้งคำถามว่าเขาหามาจากไหน
ใช่ครับ แต่ว่าเป็นเรื่องความรู้ของ
<chuckles> ขูดรีดมาจากไหน
ครูด้วยนะครับ ว่าวันนี้เวลาเขาให้ปันผลเนี่ยครูก็ต้องทราบว่าปันผลเนี่ยมันไม่ได้มาฟรีๆครับ
ค่ะ
มันจะไปส่งผลทำให้เงินกู้คุณอะแพงขึ้น
แพงขึ้น
และผลดีที่ได้จากปันผลจะไม่เคยมากกว่าผลร้ายที่เกิดจากดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น
มากกว่าครึ่ง
ครูกลุ่มนี้เดือดร้อนมากนะครับครูเกษียณเนี่ยเป็นกลุ่มที่เดือดร้อนมากที่เราไปพบเนี่ยบางรายเนี่ยเงินบำนาญเขาไม่เหลือบำรุงชีพนะครับเป็นอันที่เราก็ตั้งข้อสังเกตอ้าวไหนบอกว่าระเบียบ 30% ทำไม ติดลบคืออันนี้ก็เป็นจริงๆมันก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งแหละว่าผู้ที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้ทำตามระเบียบ เรื่องสำคัญของหนี้ครูเลยคือการกู้ยืมเกินศักยภาพนะครับ อันนี้เป็นอันที่ต้องแก้แล้วก็ปัญหาการกู้ยืมที่มีหลายคนอย่างนี้เนี่ยในระบบแบบนี้เนี่ยมันมีวิธีเดียวแหละครับคือจะต้องเจ้าหนี้รายอื่นจะต้องรู้ด้วยว่าเขาปล่อยใครไปบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์เป็นส่วนที่หายไปของระบบเครดิตของประเทศนะครับ ผมคิดว่าในระยะยาว ถ้าผมเป็นเจ้าหนี้เจ้ากระทรวงนะครับ ผมจะกำหนดเลยว่าเจ้าหนี้ที่มาปล่อยลูกน้องเราอ่ะต้องเข้าเครดิตบูโรไม่งั้นเนี่ยลูกน้องเรารายอื่นที่เป็นคนค้ำก็จะพัวพันวนเวียนกันอยู่นะครับ
ถ้าไม่ใช้อำนาจของกระทรวงศึกษาด้วยกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือว่า
ครับ
ส่วนอื่นๆเนี่ยสามารถบีบให้ สหกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่เครดิตบูโรได้ไหมคะ
ผมว่ากรมส่งเสริมเนี่ย ต้องสั่งอะครับเพราะว่าเรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องตามใจเจ้าหนี้ มันต้องคิดว่าระบบเราต้องการเรื่องนี้ครับ ถ้าจะทำให้ระบบการเงินเป็นไปอย่างมีเสถียรภาพเราก็ต้องมีข้อมูลนะครับ
ค่ะถ้าจะพอสรุปทางออกของเรื่องครูเนี่ยนะคะอาจารย์เราสามารถไล่เป็นประเด็นก็คือเรื่องของตัวเจ้าหนี้ ตัวนายจ้าง
ครับแล้วตัวครูก็ต้องปรับปรุงนะครับ
ตัวครูค่ะพฤติกรรมของครู
ครูเนี่ยผมคิดว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดหรอกถ้าครูไม่ไปก่อหนี้นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเราต้องเพียงแต่ว่าเราไม่อยากเริ่มแบบด่าเขาอย่างเดียวว่าปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหนี้จะเกิดได้เนี่ยเจ้าหนี้เป็นอีกมืออีกข้างหนึ่งเจ้าหนี้ก็อยากปล่อยเยอะด้วยครับ เพราะว่าเจ้าหนี้คิดว่าจะเก็บหรือจะเอาจากผู้ค้ำประกันได้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องต้องแก้ไขนะครับ เราเจอหลายกรณีที่ตั้งแต่กู้อ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าผู้กู้เขาจ่ายหนี้ไม่ได้ แต่ก็เอาคนค้ำเข้ามารับความเดือดร้อนอย่างนี้ก็เป็นอะไรที่เราต้องช่วยกันแก้ไข คือเราต้องการครูที่มีวินัยมีระเบียบในการใช้เงินนะครับ แล้วก็ต้องการครูที่รู้ทันด้วย เพราะว่าวันนี้มัน จำเป็นนะครับ ที่คุณต้องรู้ทันเจ้าหนี้นะครับ รู้ทันเรื่องต่างๆนะครับ ส่วนเจ้าหนี้เราต้องการเจ้าหนี้ที่มีความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็เป็นธรรมผมคิดว่าเรายังให้เขามีกำไรได้ แต่เราต้องการความเป็นธรรมให้กับผู้กู้นะครับ ส่วนนายจ้างเนี่ยต้องมีความจริงใจ แล้วก็ใส่ใจที่จะเข้ามาแก้ปัญหานะครับ ปัญหาผลประโยชน์ บทบาทที่ทับซ้อนกันเนี่ยมีผลต่อหนี้ครูมหาศาลนะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดถึงเนี่ยอาจารย์เองเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคนใหม่ล่าสุด แล้วได้มีการเล่าหรือว่าพูดคุยปัญหาเหล่านี้
ก็ต้องผมส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าครูเนี่ยโชคดีที่ได้ท่านเพิ่มพูนนะครับ เพราะว่าท่านเพิ่มพูนเนี่ยเราเคยทำงานร่วมกันตอนการแก้ไขหนี้ตำรวจท่านเพิ่มพูนมีความรู้เกี่ยวกับปัญหาการเรื่องเงินเดือนหรือดีมากนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันก็สำคัญเหมือนกันที่ ผู้บริหารที่ตัดสินใจจะต้องเท่าทัน เพราะว่าเรื่องครูนี่มันซับซ้อนกว่า คือเรื่องครูมันไม่ใช่ปัญหาการเงินล้วนๆมันมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์บทบาทหน้าที่ทับซ้อน แล้วก็ยังวาทกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้ครูเยอะนะครับ เช่นบอกว่าครูใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันมีเกี่ยวข้องเรื่องนี้เยอะนะครับแล้วท่านเพิ่มพูนก็ด้วยความที่ท่านเคยทำอะครับ อันนี้ก็เป็นแต้มต่อที่รัฐมนตรีมี
ค่ะและนี่ก็คือชุดข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะของปัญหาหนี้ครูที่สะท้อนให้เห็นว่าตัวละครที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ ลูกหนี้ เจ้านาย หน่วยงานต่างๆ ที่กำกับดูแลรวมไปถึงระเบียบที่เกี่ยวข้อง ล้วนเป็นปัญหาและอุปสรรคนะคะของหนี้ครูที่จะแก้ไขในอนาคตค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลและเราจะติดตามดูค่ะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้ครูได้อย่างยั่งยืนอย่างไร